สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วบ้างนะครับ ใครเข้ามาแล้วบ้างนะครับสวัสดีกันยามเช้าๆนะครับยามเช้าอากาศดีๆนะหลายที่ก็อาจจะแบบมีฝนบ้างอะไรบ้างเนาะฝนตกบ้างอะไรบ้างใช่ไหมครับอ่าบางที่ก็อาจจะมีฝนนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับแต่เช้านี้อากาศดีจริงๆนะครับสวัสดีทุกๆคนในยามเช้านะครับสวัสดีครับ มาพบกันในวันที่ดีที่สุดนะครับใช่ไหมโค้ชกรคุณโกชโลตัสนะครับวันที่ดีที่สุดนะที่เราได้มาเจอกันวันนี้ก็โชคดีอีกวันนะครับ ได้มาเรียนรู้แล้วก็ตื่นรู้ร่วมกัน นะยามเช้าๆนะใครที่เข้ามาแล้วก็แจ้งครูเข้ามาได้นะครับว่าสัญญาณเป็นไงบ้างนะครับพิมพ์เก้าบอกชื่อเล่นบอกจังหวัด หรือว่าบอกประเทศที่รับสัญญาณนะครับแจ้งครูเข้ามานิดนึงว่าสัญญาณโอไม่โอนะภาพชัดเสียงชัดไหมได้ยินเสียงครูชัดหรือเปล่านะครับแจ้งครูเข้ามาด้วยนะครับ คุณนนท์สายนะครับโค้ชกรนะครับคุณแพทย์นะครับสบายดีกันไหมครับทุกคนนะครับเข้ามาแล้วก็ส่งพลังงานบวกๆได้นะคนละเก้าประโยคเก้าพลังงานเหมือนเดิมนะครับอ่าใครส่งมาครบเก้าประโยคแล้วก็พิมพ์เลขเก้ารัวๆนะใครอยากจะแชร์คลิปนี้นะครับแชร์ได้เลยนะครับแม่คุณโกชบอกว่าครูอยู่ริมทะเลหรือเปล่าเหมือนอยู่ริมทะเลใช่ไหมเราก็แบบว่าสมมุติเอาว่านี่คือริมหาดใช่ไหมด้านหน้าครูเป็นทะเลใช่ปะด้านหลังก็เป็นแบบต้นมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อ่าคุณศักดิ์นะครับบอกว่าสัญญาณชัดค่ะคุณน้องจากนราธิวาสนะครับชัดเจนนะครับโค้ชกรบอกว่าภาพชัดเสียงชัดค่ะสบายดีค่ะมีความสุขค่ะครูแล้วก็ช่วยแชร์ด้วยใช่ไหมอ่าขอพลังงานบวกๆคนละเก้าประโยคนะครับวันนี้หัวข้อที่เรามาตื่นรู้เรียนรู้ร่วมกันในยามเช้าวันนี้ก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของการอะไรครับ สร้างความมั่งคั่งให้กับชีวิตตัวเองนะรู้จักไหมคำว่ามั่งคั่งนะช่วยกันพิมพ์คำว่ามั่งคั่งด้วยนะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะด้วยสองเทคนิคนี้นะครับสองเทคนิคนี้ในการสร้างความมั่งคั่งหรือว่าเพิ่มความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตของเรานะด้วยการสร้างคุณค่านั่นแหละแล้วเราจะสร้างคุณค่ายังไงสร้างคุณค่ากับใครกับตัวเราหรือกับผู้อื่นยังไงวันนี้ครูมีสองเทคนิคนะครับสองวิธีง่ายๆนะครับในการสร้างคุณค่าเพื่อเพิ่มความมั่งคั่งให้กับชีวิตตัวเองนะหลายคนนี้แบบว่าอยากจะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมอยากจะร่ำรวยใช่ไหมอยากจะแบบประสบความสำเร็จนะ ในความสำเร็จหลายๆอย่างเนี่ยมัน บางคนเนี่ยนะครับเขาสำเร็จได้ด้วยการสร้างคุณค่านะสร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นกับตัวเองนะเดี๋ยวเรามาดูคำตอบมาตื่นรู้ร่วมกันนะครับว่าสร้างคุณค่ายังไงนะอ่ะก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ คุณก้อยนะครับคุณก้อยจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ซื้อตำราจิตจักรพรรดิครูไปเล่มสีชมพูเนี่ยนะครับอันนี้ตำราที่ครูเขียนใหม่ล่าสุดนะครับพิมพ์ครั้งที่หนึ่งนะอันนี้ตำราเล่มสีชมพูพิมพ์ครั้งที่หนึ่งอันนี้อาจจะอักษรกลับด้านนิดนึงเนาะเนี่ยเพราะครูไลฟ์ผ่านโทรศัพท์มือถืออันนี้ก็จิตจักรพรรดินะเป็นตำราเกี่ยวกับการสร้างความมั่งคั่ง นะครับภายในแล้วก็ภายนอกก็คือโลกภายในกับโลกภายนอกนั่นเองนะครับสร้างยังไงอันนี้ก็จะมีเคล็ดลับคุณก้อยนครศรีนะครับก็ส่งภาพมาให้ครูมาเมื่อวานบอกว่าครูขาหนูฝึกจิตแล้วก็สวดมนต์แล้วหนูก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สี่ สองใบเลยนะครับเดี๋ยวเรานิ้วไปจิ้มนะครูนำภาพครูขออนุญาตคุณก้อยแล้วนะครับนำภาพเนี่ยไปแชร์แบ่งปันต่อในเพจใครที่แบบใช้เทคนิคครูเรื่องของการฝึกจิตเอานิ้วไปจิ้มเลยเอานิ้วไปจิ้มโพสต์นั้นนะครับครูโพสต์ไว้เมื่อวานนะลองไปเลื่อนดูนะครับที่หน้าเพจ ไป เอานิ้วไปจิ้มแล้วก็ยินดีกับคุณก้อยว่า ยินดีด้วยนะ ทำบุญอะไรมาโชคดีแบบเนี้ยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สี่ตั้งสองใบแบบเนี้ยฉันขออนุโมทนาในบุญกุศลเหล่านั้นด้วยแล้วก็ขอก๊อปปี้ความโชคดีแบบเนี้ยเข้ามาสู่ชีวิตฉันเข้ามาสู่ครอบครัวฉันเข้ามาสู่คนรอบตัวฉันนับจากบัดนี้เป็นต้นไปนะแล้วก็ให้ได้มีโอกาสสร้างเหตุแบบเนี้ย นะครับสร้างเหตุแบบคุณก้อยเนี่ยเราก็จะได้ผลลัพธ์แบบคุณก้อยด้วยแต่ว่าทุกอย่างมันมีเหตุแล้วก็มีผลเสมอนะครับมันไม่ได้แบบมีอะไรมาลอยๆเนาะนะครับถ้าเราสามารถย้อนกลับไปได้อะเราจะรู้เลยว่าผลลัพธ์ที่เราได้รับในแต่ละวันเนี่ย ในชีวิตเราเนี่ยมันมีต้นเหตุของมันเสมอนะครับมันไม่มีอะไรมาลอยๆหรอกความโชคดีก็ไม่ได้มาลอยๆความสำเร็จก็ไม่ได้มาลอยๆความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ก็ไม่ได้มาลอยๆนะครับเรานิ้วไปจิ้มดูนะเพื่อทำไมเราต้องเอานิ้วไปจิ้มครูเคยบอกแล้วเพื่อให้ จิตของเราได้หยุดพักแล้วดูความสำเร็จในรูปแบบที่เราต้องการเหมือนคุณต้องการสำเร็จในเรื่องอะไรล่ะคุณก็เอาจิตของคุณไปหยุดพักในเรื่องความสำเร็จในในแบบที่คุณต้องการสิคุณอยากจะสำเร็จเรื่องของเอ่อเรื่องของงานเขียนคุณก็ไปดูสิว่านักเขียนเนี่ยเขามีไลฟ์สไตล์ยังไงเขาพัฒนาตัวเองไงเขาเรียนรู้ยังไงเขาสร้างคุณค่ายังไงเราก็ไปดูเขาสิให้จิตของเราได้พัก พักหยุดพักแล้วไปรับสัมผัสต้นแบบที่เราต้องการต้นแบบความสำเร็จที่เราอยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็นนั่นเองนะครับ จริงๆมันก็คือให้อายตนะของเราได้ไปสัมผัสนะครับ ตาหูจมูกลิ้นกายใจไปสัมผัสความสำเร็จในแบบที่เราต้องการนะครับเพราะฉะนั้นเทคนิคที่ครูบอกพวกเราว่าเฮ้ยถ้าเราอยากจะสำเร็จอยากจะโชคดีแบบเพื่อนๆเนี่ยเราลองเอานิ้วไปจิ้มดูไหมเอานิ้วจิ้มผ่านจอเลยนะครับผ่านจอโทรศัพท์เลยว่า อุ๊ยคุณก้อยทำบุญอะไรมา นะโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สี่ต้องสองใบแน่นะครับฉันขออนุโมทนาในบุญกุศลเหล่านั้นแล้วก็ขอก๊อปปี้ต้นเหตุด้วยก็ได้นะครับเพื่อเราจะได้สร้างต้นเหตุแบบเขาแล้วก็ขอก๊อปปี้ผลลัพธ์นะแบบเนี้ยให้เข้ามาสู่ชีวิตของเราครอบครัวเราคนรอบตัวเรานับจากบัดนี้เป็นต้นไปนะครับเห็นไหมบางคนเอานิ้วไปจิ้มที่โทรศัพท์เนี่ยที่โพสต์หรือว่าไปจิ้มคนที่เป็นไอดอลของตัวเองเนี่ยไปจิ้มความสำเร็จต่างๆเนี่ยคุณจะรู้สึกขนลุกนะบางคนเนาะเหมือนเราเชื่อมพลังงานได้ง่ายๆเลยนะจริงๆมันก็เป็นเทคนิคของการสั่งจิตนะครับที่เป็นวิทยาศาสตร์ทางจิต Hypnotherapy เนี่ยได้เหมือนกันนะครับเหมือนตำราเล่มเนี้ยที่ครูเขียนเอาไว้ว่ามันคือเทคนิค Hypnotherapy นะครับที่เป็นวิทยาศาสตร์ทางจิตในการฝึกจิตของเราฝึกใจของเรานะครับให้เราอะไรครับคุ้นชินกับการอะไรครับเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตนเองนะขอบคุณพลังงานบวกๆที่ส่งกันเข้ามานะครับคุณผู้จอมทองจากเชียงใหม่นะครับอ่าคุณหลายๆคนนะครับเนี่ยโค้ชกรส่งพลังงานที่แปดเข้ามาฉันสำเร็จง่ายๆสบายๆในเป้าหมายของฉันนะครับอ่าขอบคุณทุกแชร์ด้วยนะครับที่ช่วยกันแชร์เนาะแชร์ไปสองแชร์ครูก็จะมาในช่วงเวลาที่แบบ เขาเรียกอะไรอะเวลาที่ดีที่สุดอะเวลาที่เราจะได้มาเจอกันถ้าคนไหนไม่ได้มาดูไลฟ์สดไม่ได้มาเรียน ไลฟ์สดเนี่ย นะพร้อมๆกับพวกเราเนี่ยก็ไม่เป็นไรสามารถดูย้อนหลังได้แล้วครูก็จะนำคลิปเนี่ย อัปโหลดในช่อง YouTube ด้วยนะครับหัวข้อวันนี้นะครับสองเทคนิคในการเพิ่มหรือว่าสร้างความมั่งคั่งให้กับชีวิตของตัวเองด้วยการอะไรครับด้วยการสร้างคุณค่าแล้วเราจะสร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นยังไงกับตัวเราหรือว่ากับผู้อื่นสร้างยังไงนะครับ พร้อมกันไหมใครส่งพลังงานบวกๆครบเก้าประโยคแล้วพิมพ์เก้ารัวๆหน่อยคุณเปียกพังงาสวัสดีครับอ่า อ่ะใครยังไม่มีตำราก็สั่งจองได้นะครับสั่งจองได้นะสั่งจองได้แล้วเดือนนี้เดือนพฤษภาคมเนี่ยครูมีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งเรื่องของตำรานิดนึงใครที่สั่งตำราจิตจักรพรรดินะครับพิมพ์ครั้งที่หนึ่งเล่มสีชมพูเล่มนี้นะครับอ่ะในเดือนพฤษภาคมช่วยกันพิมพ์นิดนึงนะครับเดือนพฤษภาคมเนี่ยครูให้สิทธิ์เข้าเรียนหลักสูตรออนไลน์นะครับจูนกระแสจิตยี่สิบแปดวันนะครับมูลค่า ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทฟรีหนึ่งหลักสูตรเฉพาะคนที่สั่งตำราครู เดือนพฤษภาคมนี้นะเท่านั้นนะครับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดใช่ไหมเดือนนี้เดือนพฤษภานะใครที่สั่งตำราเล่มสีชมพูนะครับอ่าหนึ่งเล่มจะได้สิทธิ์เข้าเรียนหลักสูตรออนไลน์นะครับจูนกระแสจิตยี่สิบแปดวันหลักสูตรออนไลน์จูนกระแสจิตยี่สิบแปดวันเป็นหลักสูตรอะไรครับเป็นหลักสูตรในการพัฒนาตัวเองแล้วก็ยังสร้างคุณค่าให้กับตัวเองได้ด้วยนะอ่าเป็นหลักสูตรที่ครูทำคลิปจูนกระแสจิตไว้มากกว่าสี่สิบชั่วโมงเอาไว้นะครับคุณสามารถวางแผนตัวเองได้เลยว่าฉันจะจูนกระแสจิตกับตัวเองเนี่ยเพื่อพัฒนาตัวเองสร้างคุณค่าให้กับตัวเองเนี่ย ยี่สิบแปด วันต่อเนื่อง หรืออาจจะเริ่มต้นจาก ห้า วันต่อเนื่องก็ได้ ทุก หกโมงเช้านะ ครูก็จะมีลิงก์นะครับคลิปให้คุณกดเข้าไปเรียนรู้ได้นะหลักสูตรเนี้ยนะครับมูลค่า ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าคุณนะครับสั่งตำราครูในเดือนพฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับได้ตำราครูหนึ่งเล่มก็ยังได้เข้าเรียนหลักสูตรนะครับออนไลน์จูนกระแสจิต ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด วันเปลี่ยนชีวิตได้ด้วยนะครับอ่า ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ขออนุญาตขายคอร์สนิดหนึ่งนะอ่ะใครสนใจก็ inbox มาที่เพจหรือว่ามาที่ไลน์ครูได้นะ บอกว่าครูขาหนูต้องการสั่งตำราจิตจักรพรรดิค่ะนะครับแล้วก็จะได้เข้าคอร์สเรียนพัฒนาตัวเองด้วยนะครับจูนกระแสจิต ยี่สิบแปด วัน แต่ว่าถ้าคุณไม่อยากจะซื้อตำราอยากจะเรียนคอร์สอย่างเดียวก็ได้ก็คือ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้นเองนะครับจะมา <laughs> อ่ะ คุณธัญกรนะครับพลังงานที่สามฉันรักเงิน เงินก็รักฉันเสมอเห็นไหม อ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างคุณค่ากับตัวเองได้เหมือนกันนะ คุณนนท์สายนะครับ คันมือแล้วเงินเข้าจึงมาอ่ะพอพูดถึงเรื่องเขา คันมือเกามือนะ เราเอามือซ้ายขึ้นมา เอามือซ้ายขึ้นมานะครับ แล้วก็เกาหาอักษร M ของตัวเองให้เจอที่กลางฝ่ามือ แล้วก็ลองเกาที่อักษร M เบาๆ แล้วก็พูดกับตัวเองว่าอะไรครับ สั่งจิตตัวเองโปรแกรมจิตตัวเองว่า อุ๊ย คันมือแล้วเงินเข้าจริงหรือเปล่าอุ๊ย คันมือแล้วมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต อุ๊ยเกามือแล้วมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิต เมื่อไม่ได้สิ่งหนึ่ง ย่อมมีสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเข้ามาทดแทนเสมอไว้ ขนลุกแม่คนไหนเกามือแล้วคันมือแล้วพิมพ์อักษร M รัวๆนะพิมพ์อักษร M รัวๆได้เลย บางคนแบบครูครับหนูต้องฝึกเกามือแล้วก็คันมือแล้วก็ต้องแบบขนลุกด้วยใช่ไหมอ่า คุณหญิงนะครับโซกูดบอกว่าฉันปล่อยวางเรื่องราวที่เข้ามากระทบชีวิตของฉันได้อย่างง่ายดายแม่ประโยคนี้มีใครแบบสั่งจิตตัวเองแบบขึ้นใจไปแล้วบ้างนะไหนลองพูดสักสามรอบนะ ฉันปล่อยวางเรื่องราวที่เข้ามากระทบชีวิตของฉันได้อย่าง ง่ายดายลองพูดสามครั้งนะครับลองพูดออกเสียงนะ ฉันปล่อยวางเรื่องราวที่เข้ามากระทบชีวิตของฉันได้อย่าง ง่ายดายเอาว้าว ประโยคที่สองก็ขนลุกละ ฉันปล่อยวางเรื่องราวที่เข้ามากระทบ ชีวิตของฉันได้อย่าง อาย ง่ายดายแม่มีใครพูดแล้วขนลุกบ้างคนไหนพูดแล้วขนลุกสั่งจิตตัวเองโปรแกรมจิตตัวเองด้วยประโยคพลังงานด้านบวกแล้วมันมันขนลุกอ่ะมันจักกระหื่นนะมันเหมือนไฟช็อตอ่ะพิมพ์คำว่าขนลุกหน่อยนะครับคุณวรรณลินทิพย์สวัสดีครับคุณบุษราคามพิมพ์ M รัวๆคุณกดโลตัสนะครับพิมพ์ M รัวๆแล้วแสดงว่าคันมือแล้วเจออักษร M ที่กลางฝ่ามือแล้วใช่ไหมอ่านะครับกลางฝ่ามือหา M ไม่เจอแล้วก็เกาเขาเบาๆแล้วก็จูนตัวเองนะครับโปรแกรมจิตตัวเองด้วยอ่ะสองเทคนิคที่วันนี้ครูจะฝากพวกเราไว้นะครับเป็นสองเทคนิคที่ครูเชื่อได้ว่าถ้าคุณเนี่ยนำสองเทคนิคนี้ไปปรับใช้นะครับกับตัวเองใน ไม่ต้องทุกวันก็ได้เอาแค่แบบสม่ำเสมอนะครูขอใช้คำว่าสม่ำเสมอนะช่วยกันพิมพ์คำว่าสม่ำเสมอนิดนึงเพราะว่าถ้าแบบว่าให้ทำทุกวันเนี่ยมันมันจะมีความรู้สึกเหมือนบังคับตัวเองเกินไปใช่ไหมลองใช้คำว่าสม่ำเสมอแล้วกันเหมือนกับเวลาเราอยากจะออกกำลังกายเนี่ยครูก็ใช้คำว่าสม่ำเสมอนะสองวันออกครั้งสามวันออกครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะไม่ได้ทุกวันนะครับเพราะอาจจะมีภารกิจแต่ว่าเราก็ต้องพยายามนะสม่ำเสมอนะครับหรือว่าสม่ำเสมอเป็นรายสัปดาห์นะครับบอกตัวเองนะครับให้ทำอย่างสม่ำเสมอนะครับอ่าคุณพิมพ์พิมพ์นภานะครับคุณจินนิพานะคุณนนสายนะช่วยพิมพ์คำว่าสม่ำเสมอแล้วเวลาคุณอยากจะ สร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองเนี่ยนะครับหรือว่าสร้างคุณค่าให้กับตัวเองด้วยสองเทคนิคนี้ก็ทำสม่ำเสมอเหมือนกันนะครับขอบคุณทุกแชร์นะครับที่ช่วยครูแชร์ไปสองแชร์นะครับอ่าขอบคุณทุกแชร์ด้วยขอบคุณทุกพลังงานบวกๆด้วยนะครับอ่ะ เทคนิคแรกนะครับที่ครูอยากจะฝากพวกเรานะครับอันเนี้ยหลายคนก็ก็ทำกันอยู่แล้วนะครับหลายคนก็ทำอยู่แล้วนะครับเทคนิคแรกก็คือฝึกเป็นแสงสว่างอ่าช่วยกันพิมพ์นิดนึงนะครับ Star Seed ใช่ไหม ฝึกเป็นแสงสว่างครูเริ่มเห็นแบบลูกศิษย์ครูหลายๆคนนะเหมือนเขามีแบบมาไลฟ์สดอยู่นะบางช่วงบางตอนเนี่ยครูก็เอ้ย นะบางทีแบบเขา add มาเป็น friend แบบ เพื่อนส่วนตัวใน Facebook เนี่ยครูก็รับใช่ไหมครูก็เฮ้ยเห็นมีไลฟ์สดตามแบบตามตรงที่ต่างๆน่ะเออแบบอาจจะไลฟ์สั้นๆน่ะให้ความรู้เป็นแสงสว่างเนี่ยข้อแรกเลยนะเทคนิคแรกที่จะเพิ่มความมั่งคั่งกับชีวิตของคุณนะนะครับไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจใดๆก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำไม่ว่าคุณไม่ว่าคุณจะขายของออนไลน์ไม่ว่าคุณจะขายต้นไม้ขายกาแฟหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณต้องฝึกทำสิ่งนี้เลยเทคนิคนี้ฝึกเป็นแสงสว่างครับเป็นแสงสว่างยังไงเป็นแสงสว่างให้กับตัวเองแล้วก็เป็นแสงสว่างให้กับผู้อื่นได้ด้วยนะครับเริ่มต้นจากตัวเองก่อนฝึกแสงสว่างยังไงอย่างครูบอกว่าเอาลองฝึกสวดมนต์ไหมลองฝึกแผ่เมตตาไหมสัพเพไหมอ่าลองฝึกอะไรครับส่งพลังงานบวกๆไหมเนี่ยบางคนก็พิมพ์ประโยคพลังงานบวกๆเข้ามานะครับเนี่ยให้ตัวเองเนี่ยได้ตื่นรู้นะครับให้เกิดมันมีแสงสว่างในจิตเราอะใจเราทุกเช้าทุกวันทุกวันเนี่ยมีบ้างไหมนะครับฝึกเป็นแสงสว่างให้กับตัวเองแล้วก็ฝึกเป็นแสงสว่างให้กับผู้อื่นนะครับบางคนก็อาจจะมีข้อความโพสต์ดีๆในยามเช้าๆใช่ไหมบางคนที่ติดตามเพจของครูเนี่ยอย่างเพจเนี้ยครูก็จะพิมพ์ข้อความในด้านบวกๆเช่นนับจาก วินาทีนี้เป็นต้นไป ชีวิตฉันจะมาหรือว่าชีวิตคุณมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มากขึ้นในทุกๆวันเนี่ยครับนี่ก็เป็นการฝึกนะครับสร้างคุณค่าให้กับตัวเองนะครับด้วยการอะไรครับ สร้างแสงสว่างหรือว่า สร้างเขาเรียกอะไร ทำให้คนอื่นได้ตื่นรู้ในการใช้ชีวิตนั่นแหละนี่นี่เรียกว่าฝึกเป็นแสงสว่างนะครับช่วยพิมพ์นะครับฝึกเป็นแสงสว่างให้กับตัวเองก่อนแล้วคุณก็จะสามารถฝึกเป็นแสงสว่างให้กับผู้คนได้ด้วยเหมือนคุณจุดเทียนน่ะนะครับในที่มืดให้กับตัวเองอ่ะคนที่เดินตามหลังคุณน่ะแสงเทียนที่คุณถือไว้เนี่ยเขาก็มองเห็นด้วยใช่ไหมถึงแม้ว่ามันจะมืดแต่ว่าคุณจุดเทียนนำหน้าเขาเนี่ยคนอื่นเขาก็เห็นทางที่มันมืดๆได้ว่าจะเดินไปทางไหนนะครับตรงไหนมันขรุขระตรงไหนมันมีต้นไม้จะได้หลีกเลี่ยงได้เหมือนกันนะครับฝึกเป็นแสงสว่างนะไหนลอง ใครที่ฝึกเป็นแสงสว่างให้กับตัวเองอยู่นะครับช่วยพิมพ์มาหน่อยนะครับแล้วบอกนิดนึงว่าคุณฝึกเป็นแสงสว่างให้กับตัวเองยังไงแล้วฝึกเป็นแสงสว่างให้กับผู้อื่นได้ยังไง นะบางคนก็อาจจะโพสต์เรื่องการตักบาตรในยามเช้านะบางคนก็อาจจะฝึกโพสต์ว่าอะไรว่าฉันตั้งสัจจะบารมีด้วยการอะไรครับสวดคาถาจักรพรรดิหนึ่งร้อยเก้าจบแล้วก็ทำได้ด้วยในวันนี้หรือว่า หนึ่งพันเก้าร้อย จบในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มาโพสต์ให้เพื่อนได้แบบมาอนุโมทนาบุญด้วยนะครับนี่ได้มะนี่ได้เหมือนกันนะฝึกเป็นแสงสว่างให้กับตัวเองนะครับแล้วก็ฝึกเป็นแสงสว่างให้กับผู้อื่นคำว่าผู้อื่นเนี่ยไม่ใช่แค่มนุษย์อย่างเดียวเนาะคนที่เรียนกับครูก็ภพภูมิด้วยรูปนามต่างๆด้วยนะครับอันนี้ก็นะครับ ฝึกได้เหมือนกันนะครับอ่าถ้าเราช่วยคนไม่ได้ก็ช่วยวิญญาณแล้วกันใช่ไหมช่วยภพภูมิไปก่อนได้ไหมช่วยได้ยังไงด้วยการสวดมนต์แผ่พลังงานก็ได้นะครับแผ่เมตตาก็ได้อันนี้ข้อแรกใครตื่นรู้แล้วพิมพ์คำว่าตื่นรู้หน่อยนะครับข้อแรกตื่นรู้ไหมใครตื่นรู้แล้วพิมพ์คำว่าตื่นรู้คุณณัฐนันท์บอกว่าสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็ใส่บาตรตอนเช้าเห็นไหมนี่ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับได้ไหมหรือบางคนก็อาจจะแบบอะไรครับฝึกเป็นแสงสว่างทำไงดีโพสต์แล้วกันโพสต์ข้อความบวกๆในยามเช้าที่ Facebook ดีกว่าปล่อยให้ Facebook มันแห้งๆไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหรือใครมีเพจใครมีเพจขายของของตัวเองหรือว่ามีเพจร้านของตัวเองบ้างนะครับลองโพสต์ข้อความบวกๆสักวันละประโยคได้ไหมใครจะมาดูหรือไม่ดูก็แล้วแต่เขาจะมากดไลค์หรือไม่กดไลค์ก็แล้วแต่เขาจะมาคอมเมนต์หรือไม่คอมเมนต์ก็แล้วแต่ฉันขอทำแบบ อย่างน้อยฉันก็ได้อ่านในตอนเช้าอ่ะมีบ้างไหมนะครับมีบ้างไหมอ่าหรือว่าคุณเล่น Facebook หรือว่าเล่น ไลน์ เนี่ยแล้วเห็นข้อความดีๆในยามเช้าเนี่ยธรรมะดีๆหรือข้อความดีๆที่มันจะลงใจอ่ะนะครับเกิดประโยชน์ต่อตัวเองมันทำให้ตัวเองตื่นรู้เนี่ยกดแชร์ได้ไหมสักหนึ่งแชร์แค่นั้นเนี่ยครับสร้างคุณค่าให้กับตัวเองแล้วก็สร้างคุณค่าให้กับตัวอื่นผู้อื่นด้วยการฝึกเป็นแสงสว่างนะครับตื่นรู้ไหมใครตื่นรู้ในข้อแรกเทคนิคแรกพิมพ์คำว่าตื่นรู้ได้เลยนะครับตื่นรู้ได้เลยนะ นะ นะคุณติ๊กก็มีแชร์ด้วยหรือบางคนอาจจะไลฟ์สดใช่ไหมวันละหนึ่งนาทีสองนาทีอะไรอย่างเงี้ยครูขาหนึ่งนาทีสองนาทีมันจะได้ด้วยเหรอแค่สวัสดีค่ะก็หนึ่งนาทีแล้วลองทำดูไหมอ่ะนะครับไลฟ์สด ห้าวันตอนห้าอ่าห้าวันวันละห้านาทีใช่ไหมเพื่อนยังไม่ทำมาดูเลยจบไลฟ์แล้วนะแต่ฉันก็จะฝึกเป็นแสงสว่างให้กับตัวเองด้วยการอะไรครับอ่ามีอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อต่อบนโลกใบนี้อย่างแบบคุณอาจจะมีเทคนิคอะไรก็ได้ในครัวเรือนอย่างเงี้ยครูก็ไม่รู้นะแบบคุณทำกับข้าวอะไรแบบอย่างทอดปลาส้มอ่ะ เห็นไหมเครื่องบินมาแล้วเย้มาขึ้นเครื่องบินเลยเย้โชคดีโชคดีเห็นไหมเห็นอะไรก็โชคดีไปก่อนว้าว วู้เนี่ยเครื่องบินเร็วไหมเร็วนะครับเครื่องบินเร็วมากนะวิ่งเร็วมาก อยากสำเร็จเร็วๆไหมเนี่ยสร้างคุณค่านะเนี่ยเครื่องบิน เครื่องบินมา confirm แล้วนะครับเครื่องบินมา confirm แล้วนะอ่ะ อ่ะเมื่อกี้ครูพูดว่าอะไรนะครับถ้าสมมติว่าคุณนะครับอยากจะลองฝึกไลฟ์สดไหม วันละห้านาที ทุกเช้าเลยอาจจะกำหนดไว้เลยว่าทุกหกโมงครึ่งตอนเช้าหรือว่าตอนสองทุ่มครึ่งอ่าหรือว่าสามทุ่มห้าทุ่มนะครับก็ไลฟ์สดห้านาทีเอาข้อความอะไรอย่างเช่นแบบ คุณมีเทคนิคในการทอดปลาส้มไม่ให้ปลาส้มแตกไม่ให้ปลาส้มกระเด็นคุณทำยังไงอ่ะครูอยากจะรู้จังเลยมีใครรู้บ้างใครเป็นแบบทำกับข้าวเก่งๆครูเคยไปแอบถามแม่ค้าขายปลาส้มนะรู้จักปลาส้มไหมที่เขาใช้เป็นปลาตะเพียนอ่ะแล้วก็เอ่อยัดด้วยข้าวใช่ไหมทอดยังไงไม่ให้แบบ ปลาส้มแตกทอดยังไงไม่ให้ปลาส้มละเอียดไม่ให้แบบมันมันกระจายอ่ะครูว่ามีเทคนิคนะครูเคยไปถามเขาเขาไม่บอกอุ้ยทำไมปลาส้มทอดสวยจังเลยอ่ะเหลืองด้วยอ่ะแล้วก็ปลาส้มไม่แตกคุณมีเทคนิคไหมคุณเอาเทคนิคเนี้ยไปเล่าให้คนอื่นฟังได้ไหมวันละห้านาทีทำลาบยังไงให้อร่อยนะครับโดยที่ไม่ต้องจุดๆๆเออเห็นไหมมันก็มีเทคนิคใช่ไหม ปรุงน้ำส้มยังไงนะครับให้เก็บไว้ในตู้เย็นได้นานสิบสี่วันมากกว่าสองสัปดาห์เออมันมีเทคนิคกันไหมอ่ะครูว่าคุณน่าจะมีเทคนิคอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะในครัวเรือนเอาแบบที่มันใกล้ตัวที่เรามีความรู้เราสามารถนำมาแบ่งปันคนอื่นได้ได้ไหมทอดปลาส้มยังไงให้ปลาส้มไม่แตกไม่กระเด็นโหแล้วปลาส้มออกมาสวยๆอยากรู้มากเลยอ่ะมีใครทอดปลาส้มเป็นบ้างนะครับมามีใครทอดปลาส้มเป็นมะครูขาหนูต้องทอดปลาส้มด้วยมะเดี๋ยวนี้เขาทอดด้วยหม้อหม้ออะไรหม้อทอดหรือปะเออครูใช้หม้อทอดไม่เป็นเลยยังไม่ได้แกะมาเลยนะเพื่อนครูส่งมาให้นะครับ เออเห็นเขาใช้หม้อทอดกันนะมะเราก็ยังเป็นแบบใช้ทอดปกติอยู่นะอ่ะ คุณณัฐนันท์บอกว่าโชคดีมาทันไลฟ์สดอ่ะวันนี้นะครับครูก็แนะนำข้อแรกนะครับฝึกเป็นแสงสว่างนะแชร์โพสต์หรือว่าโพสต์ด้วยตัวเองก็ได้ธรรมะดีๆข้อความดีๆรูปภาพดีๆที่ให้ข้อคิดแง่คิดต่างๆที่เราทำเองหรือว่าแชร์จากเพจอื่นมาก็ได้อันนี้ช่วยเป็นแสงสว่างหรือว่าคุณอาจจะฝึกสวดมนต์นะครับแผ่เมตตาตั้งสัจจะแล้วพอคุณทำสำเร็จหรือว่ากำลังจะทำคุณก็นำมาแชร์แบ่งปันให้กับคนอื่นได้ได้อะไรครับได้เห็นอะไรครับเห็นต้นแบบในการสร้างแสงสว่างหรือว่าสร้างคุณค่าให้กับตัวเองอย่างนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับอ่ะข้อแรกฝึกเป็นแสงสว่างนะครับข้อสุดท้ายเทคนิคสุดท้ายที่ครูอยากจะแนะนำพวกเรานะครับ ถ้าคุณทำสองเทคนิคนี้ครูเชื่อได้ว่าคุณค่า มันเกิดขึ้นกับชีวิตคุณแน่นอน แล้วมันยังเกิดขึ้นกับผู้อื่นได้ด้วย ที่เขาได้เห็นทั้งโดยตั้งใจแล้วก็ไม่ตั้งใจ อย่างที่สองก็คือคุณต้องฝึกเรียนรู้แล้วก็พัฒนาทักษะ นะครับ ของตัวเองนะครับ ฝึกเรียนรู้และพัฒนาทักษะสำคัญก็คือว่าคุณต้องฝึกพัฒนาทักษะของตัวเองอะเพื่อให้ทักษะของคุณนั้นเกิดความเชี่ยวชาญนะบางคนนี่แบบอยากจะเป็นครูเป็นโค้ชใช่ไหมเรื่องของการสั่งจิตบำบัดสะกดจิตย้อนอดีตบำบัดนะครับหรือว่าการสั่งจิตเพื่อพัฒนาศักยภาพมนุษย์เนี่ย คือเราจะกลายเป็นคนเชี่ยวชาญไม่ได้เลย ถ้าเราไม่ฝึกไม่เจอเคส ไม่เจอเอ่อไม่ไปบำบัดคนอื่น หรือว่าไม่ไปช่วยเหลือคนอื่นในสม่ำเสมอ เราจะจำสคริปต์ได้ยังไงใช่ไหมเราจะจำบทสั่งจิตได้ยังไง เราจะจำบททดสอบในการ therapy ได้ยังไง ถ้าเราไม่ฝึกสม่ำเสมอนะครับสำคัญก็คือผ่านการฝึกฝนนะครับ เหมือนกันครับ ถ้าคุณอยากจะพูดในที่สาธารณะแบบ แบบมีความมั่นใจได้ คุณก็ต้องฝึกจับไมค์บ่อยๆใช่ไหมเออนะครับ หาอะไรก็ได้ถ้าไม่มีไมค์อยู่ที่บ้านก็หาอะไรมาจับ ให้มันคุ้นชินว่าเราต้องจับแบบนี้ พูดกับตัวเองอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับ หรือว่าจะมาไลฟ์สดแบบนี้ก็ได้นะ ช่วยให้เราพูดในที่สาธารณะได้อย่างแบบ มั่นใจได้เลย อันนี้ก็มีลูกศิษย์ครูหลายคนเขาก็ฝึกไลฟ์สดเนี่ยนะครับ พอเขาไปจัดคลาสจัดสัมมนาใหญ่ๆเนี่ยเขาสามารถจับไมค์ได้อย่างไม่เคอะเขินเลย ก็ก็พูดทุกวัน พูดทุกวันวันละห้านาที วันละชั่วโมงก็แล้วแต่นะครับ พอเวลาเขาไปสอนคนเนี่ยไป coaching ตามองค์กรต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้โดยไม่ไม่เคอะเขินนะครับ มันเกิดความก็เลยเกิดเกิดทักษะ เกิดการพัฒนาอยู่ตลอดเวลานะครับ ข้อนี้สำคัญนะฝึกเรียนรู้แล้วก็พัฒนาทักษะทักษะอะไรล่ะ ทักษะที่มันเกี่ยวข้องกับการงานของคุณ ธุรกิจที่คุณทำอยู่ นะครับ หรือว่าคุณอยากจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ในอนาคต คุณก็ต้องฝึกเรียนรู้แล้วก็พัฒนาทักษะนั้นนะครับ เพื่ออะไรครับจะนำทักษะนั้นเนี่ยไปใช้ในธุรกิจการงานของคุณในอนาคตนั่นเองนะ ข้อนี้สำคัญนะจริงๆก็สำคัญทั้งสองข้อ เมื่อคุณมีความรู้แล้วนะครับ ทักษะของคุณเพิ่มคุณขึ้นมาแล้วเนี่ย คุณสามารถนำความรู้ของคุณทักษะของคุณไปต่อยอดอาชีพของคุณได้ แล้วก็ยังไปเป็นแสงสว่าง แล้วก็ไปสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่นได้ด้วย เช่นกันนะครับแม็กใครตื่นรู้สองข้อนี้แล้วสองเทคนิคง่ายๆ ในการสร้างความมั่งคั่งให้เกิดขึ้นกับชีวิตของตัวเรา เดี๋ยวครูสรุปให้นะครับ ด้วยการสร้างคุณค่าให้เกิดขึ้น ซึ่งการสร้างคุณค่าเนี่ยครูอยากให้คุณสร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นกับตัวเองด้วย กับตัวเองก่อน แล้วก็สร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นกับ คนอื่นด้วยคำว่าคนอื่นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นมนุษย์อย่างเดียวนะ อาจจะเป็นรูปนามภพภูมิต่างๆด้วยนะครับเออนะ อันนี้ครูก็แนะนำนะ ด้วยสองเทคนิคนี้หนึ่งฝึกเป็นแสงสว่าง ให้กับตัวเองและผู้อื่น สม่ำเสมอนะนี่ครูทบทวนให้นะครับสอง ฝึกเรียนรู้แล้วก็พัฒนาทักษะ นะของตัวเอง สม่ำเสมอนะครับ ใครตื่นรู้ ในเทคนิคการสร้างความมั่งคั่งกับตัวเองแล้ว พิมพ์คำว่าตื่นรู้ตัวใหญ่เข้ามาได้เลยนะครับ ครูเชื่อได้ว่านะครับสองเทคนิคเนี้ยนะเมื่อคุณตื่นรู้แล้ว จงนำไปใช้นะนำไปใช้กับชีวิตตัวเองนำไปตรึกนำไปพิจารณาตัวเองดูที่ว่าเออสองสิ่งเนี้ยมันช่วยสร้างคุณค่ากับตัวเราด้วยสร้างคุณค่ากับผู้อื่นด้วยแล้วก็ยังสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเราได้ด้วยในอนาคตนะครับมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการตื่นรู้ขอบคุณทุกพลังงานบวกๆที่ส่งกันเข้ามาแล้วก็ขอบคุณทุกแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ใครนะครับที่อยากจะสั่งตำราของครูเล่มนี้จิตจักรพรรดิเล่มสีชมพูนะครับ คู่มือโปรแกรมจิต Hypnotherapy Coaching นะการพัฒนาจิตคือการทำจิตให้ใสสะอาด จากนั้นจะสามารถรับรู้อะไรๆได้มากกว่าคนธรรมดาเราไม่ได้เป็นคนวิเศษแต่เราจะฝึกใจของเราให้วิเศษต่างหากล่ะนะครับ ใครที่สั่งตำราครูในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับจะได้เข้าคอร์สได้สิทธิ์เข้าคอร์สเรียนออนไลน์จูนกระแสจิต ยี่สิบแปด วันฟรีนะครับมูลค่า ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเฉพาะคนที่สั่งตำราครูในเดือนพฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับฝากตำราครูไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับคุณมิมี่ก็ช่วยสรุปกันเข้ามาด้วยนะครับคุณวริษาช่วยสรุปสองเทคนิคมาให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการตื่นรู้ด้วยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตในวันนี้แล้วก็วันต่อๆไปแล้วเวลามีอะไรมากระทบใจเราก็พยายามเรียนรู้มันนะครับเข้าใจมันให้ได้ เรียนรู้เข้าใจให้อภัยซะ แล้วก็ปล่อยวางใช้ชีวิตต่อไปอย่าไปติดกับดักความทุกข์ของตัวเองอย่าไปติดกับดักความเศร้าความผิดหวังของตัวเองเราเป็นมนุษย์มันมีความทุกข์เกิดขึ้นอยู่แล้วมันมีความผิดหวังอยู่แล้วมันมีความเศร้าอยู่แล้วครับต่อให้คุณตั้งใจทำแค่ไหนน่ะบางทีมันอาจจะไม่สำเร็จก็ได้แต่อย่างน้อยคุณก็ได้ลงมือทำแล้วได้รู้แล้วว่าเฮ้ยฉันได้ทำจริงๆนะต่อให้มันไม่สำเร็จอย่างน้อยเราก็ได้ก้าวก้าวไปแล้วไงได้ลงมือทำไปแล้วแล้วเราก็ค่อยกลับมาวิวังวิมังสาตัวเองว่าเราจะแก้ไขหรือว่าเรียนรู้พัฒนาตัวเองยังไงต่อไปเพื่อถ้าเรายังต้องการเป้าหมายนั้นอยู่เราก็แค่เรียนรู้ลงมือทำพัฒนาตัวเองอยู่ต่อไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวความสำเร็จสักวันมันก็เกิดขึ้นกับชีวิตเราได้เองนะครับเรียนรู้เข้าใจให้อภัยปล่อยวางนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆคนโชคดีที่ไหนบนโลกใบนี้คนคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากพวกเราทุกคนนะครับ Miracles come to you ครับสวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับอันนี้เป็นโปรโมชั่นของสถาบันในเดือนนี้นะครับเดือนพฤษภาคมนะนะครับโปรโมชั่นของสถาบัน Myself Potential Development Center for Happiness and Success นะครับใครอยากจะเรียนรู้พัฒนาตัวเองแบบลัดลัดลัดหรือเปล่าไม่รู้ล่ะนะครับสั่งตำราเล่มนี้ก็ได้แล้วก็เข้าเรียนหลักสูตรจูนกระแสจิตนะครับเฉพาะเดือนพฤษภาคมนี้นะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย see you next time นะครับ คุณธัญชนกบอกว่าสั่งก่อนหน้านี้ได้สิทธิ์ไหมครับให้ดีไหมนะนะครับให้ดีไหมนะสถาบันจัดแคมเปญในเดือนนี้นะครับในเดือนนี้เนาะนะครับสั่งก่อนก็ได้เรียนรู้ก่อนใช่ไหมเหมือนคุณก้อยใช่ปะสั่งก่อนได้เรียนรู้ก่อนไปแล้วนะครับอ่าผ่านตำราครูขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณคุณธัญชนกคุณบุษราคำคุณมีมี่นะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ช่วยกัน ตื่นรู้ในทุกๆวันครับไปแล้วบาย